อ่าก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เออก็ ตามที่บอกไว้นะครับ เปิดเซิร์ฟแบบ SQL นะครับนี่ครับสคริปต์ SQL นะครับ อันดับแรกให้เข้าไปในเบราว์เซอร์ครับ แป๊บนึงครับ เอ่อหนึ่ง พี my admin นะครับ โอเคครับ ให้ท่านล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กดที่สร้างฐานข้อมูลครับ ส่วนของใครไม่เป็นภาษาไทยก็ให้มาที่นี่ครับ นี่ภาษาครับ ไปเลือกที่ภาษาไทยมันก็จะรีเซ็ตให้เรานะครับ ไปสร้างฐานข้อมูลนะครับ แล้วแต่ครับท่านจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับของผม ดี บี นะครับ สร้าง กดไปที่ ดี บี นะครับ แล้วก็ให้ไปกดไอ้นี่นะครับ อย่างอย่าง ไปหา เอ่อตัว Database นะครับของ script จี ดี ของเรานะครับ ซึ่งผมเก็บไว้ใน desktop นะครับ อ่านี่ครับ SQL ครับ .sql โอเคครับ กด Open นะครับ เป็นไรวะ ไม่นะครับ แล้วกดกด Open ครับแล้วมันมันก็จะได้หายไปกดที่ลงมือปุ๊บ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มันก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาที่สคริปต์ครับ เปิดตัว Pano ขึ้นมานะครับ ไปที่สคริปต์นะครับ สคริปต์เออโอเคนะครับ อันนี้ จะเป็น localhost หรือ หนึ่งจุดสอง เอ้ย หนึ่งจุดสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ host อันนี้ password นะครับ พิมพ์ครับ เฮ้ยของผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า N นะครับ อันนี้ก็ ดี บี นะครับ ดี บี เราตั้งมันไว้ว่าอะไรก็ใส่นะครับ นะครับผมผมตั้งว่า ดี บี ก็ใส่ ดี บี โอเคครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็กด compile เลยนะครับ ก็รอแล้วรอสักครู่นะครับ ก็สคริปต์ก็หาของท่านเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีแจกเหมือนกัน อาจจะ compile นานหน่อยนะครับ มันเยอะ นานจังเลยว่า จะตัดคลิปก็ไม่ได้ หาอะไรเล่นรอ ตกค้างทั้งคืน ยัง ยังเลย อืม เอาละ ใส่เอาเสมือนเลยเชี่ย โอ้ยช้าจังเลย เร็วๆจี้เร็วๆเร็ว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 ช้าไหม มันคือช้าแท้ อ่าโอเคครับเสร็จครับ โอเคครับกากบาทไปเลย โอเคครับ เอ เอ็ก ครับ เอ เอ็ก ไปไว้ใน game mode ศูนย์นะครับ ตัวรันเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเปิดครับปุ๊บให้วางไปเลยโอเคครับวางครับเลยวางเก่า แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ครับเอ่อ เปิดโดยโน้ตพาด นะครับ ก็ game mode ศูนย์ใส่ ใส่อะไรนะ G C อะไรประมาณนี้ปุ๊บ C D C J อะไรก็ใส่ตามที่เอ่อ ตามที่สคริปต์มันกำหนดมานะครับ พวก game mode plugin เนี่ย plugin ก็มี อะไรวะ X Streamer Streamer แล้วก็ MySQL นะครับ ก็ใส่ตามสคริปต์ไปเลยนะครับนี่ปุ๊บนี่ครับแล้วก็พอร์ตเก้าเก้า แล้วทำการเซฟครับแล้วกด run ปุ๊บ โอเคครับ run ได้เรียบร้อยครับ ไปที่ จี ที เอ ของเรานะครับ โอเคชาวล็อกมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เอส เอ็ม พี นะครับ ไหน เอ เอ็ม พี อยู่นี่ครับ ปึ๊บเอ่อ มันยุ่งยากอยู่ยาก ออนไลน์โอเคปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเอ่อ ของใครที่ติดตั้งในเครื่องนะครับ นี่ครับเลข ไอ พี ไม่ต้องใช้ฮามาชิครับ อันนี้ได้ครับ ปึ๊บแล้วก็ตามด้วยพอร์ตครับเมื่อกี้ก็เก้าเก้านะครับปึ๊บ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ไม่ยากครับรันสคริปต์ เอส คิว แอล ครับขอให้ท่านมี AppServ ฉะนั้นก็ได้แล้ว อ่าแล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ